เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เรายังคงเกาะติดอยู่กับกระแสของรถใหม่ของ Yamaha นั่นคือรถ
ครับ
automatic ซึ่งสร้างสีสันให้กับวงการรถจักรยานยนต์เป็นอย่างมากนะคะ ด้วยการตอบรับที่ดีมาก
ครับ
ตั้งแต่วันแรกก็เปิดตัวไปวันที่ 2 ก็ใบจองก็สะพัดเลยนะคะเอาละค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เก่งนะคะ อาจารย์เก่งคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาเริ่มกับเรื่องของของแต่งกันนิดนึง
ครับ
บอกแล้วว่ารุ่นนี้ซื้อไปโดยส่วนใหญ่ <laughs> ไม่จบที่รถ เสร็จแล้วก็จะมีของเล่นตามกันมาอยู่เรื่อยเลย
ครับ
ของแต่งจากศูนย์ณตอนนี้ของรุ่น Yamaha Fazzio นั้นเป็นอะไรบ้าง
สำหรับในส่วนของการตกแต่งเพิ่มความสวยงามภายนอกนะครับผม โดยทางโรงงานดีไซน์เนี่ยเราจะ ทำเป็น2รูปแบบนะครับ
ครับ
อย่างคันที่เราเห็นด้านหน้าเนี้ยเราจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าเป็น
อืม
Street Workout Fashion แล้วก็จะมีรูปแบบที่2ก็คือจะเป็น
อืม
Chill Out Touring Fashion สำหรับในส่วนของตัว Street Workout Fashion ที่เราเห็นอยู่ในกล้องนี้นะครับ หลักๆที่เราจะเห็นก็จะมี1เรื่องของบังลมตัวสั้นที่จะอยู่บังบนเรือนไมล์นะครับผม
ครับ อืม
เรื่องของตัวตุ้มปลายแฮนด์
ตรงไปแฮนด์
นะครับตะขอเกี่ยวของด้านหน้า นะครับในส่วนของครอบไฟหน้า ครอบไฟเลี้ยว
เลี้ยว
ครอบไฟท้าย
ครับ
ในส่วนของตรงนี้ นะครับผมก็คือจะเป็นสติกเกอร์ ที่จะคู่กับตัว port ติดตั้ง ในส่วนของ rack หรือว่าของแต่งด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์เลือกตามสีได้
อืม
นะครับผมมีเรื่องของการติดตั้งตัว rack อุปกรณ์ตกแต่งด้านข้างนะครับสำหรับแขวนของ
ครับ อืม
ซึ่งถ้า เราดูเนี่ยฝั่งนี้จะไม่เห็นตอนนี้จะเห็นอยู่ฝั่งนี้
แล้วก็จะมี
นะครับผม
อันนี้อีกหนึ่งชิ้นหรือเปล่าครับกันล้มใช่ไหม
ใช่ครับก็คือกันลมด้านข้างตัวนี้จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกันสีกันถลอกมากกว่าเป็นรูปแบบของยางนะครับ
อ่า อ่าครับ ครับ
แล้วก็ตัว
พื้น
ยางพื้น
อ่า
ปลั๊กน้ำมันเครื่อง
ครับ
แล้วก็บังท่อ
ครับ
ตัวชุดเขาเรียกอะไรเป็นแผ่นกันความร้อนของท่อนะครับที่ออกมาสำหรับตรงรุ่น
อ่า ครับผม อืม
ในส่วนของ Fazzio ตัวนี้
และก็ที่สำคัญก็คือ แต่ละชุดของของแต่ง ก็จะมีออกมาครอบกับสีของตัวเอง
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
หรือว่าใครจะเล่นสลับก็ได้
เล่นสลับได้เพราะจริงๆแล้วตัวที่เรียกว่า match กับสีเนี่ยจะเป็นเรื่องของสีสันของสติกเกอร์ที่แต่งตัว port ด้านข้างกับตัวด้านหน้ามากกว่า
อืม
รวมถึงตัวชุดครอบไฟเนี่ยก็คือจะไป match กับสีของตัวรถแต่ละรุ่นแต่ละสีนั้นๆครับ
อ๋อมีแค่เฉพาะบางชิ้นเท่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมขอแนะนำไอ้เรื่องครอบไฟนิดนึงถ้าเกิดใครจะเอาไปติดเองครับแนะนำว่าให้ทำความสะอาดพื้นผิวให้ดีก่อนก่อนจะติดนะครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ไม่นั้นจะติดไม่อยู่
อันนี้เป็นความรู้
อ่า
ใช่
เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการติดตั้งด้วยกาว 3M
ครับ
ซึ่งพอติดแล้วเนี่ยลักษณะของพื้นผิวเนี่ยถ้ามีคราบมัน
อ่า
เช่นคราบน้ำมันคราบนิ้วมือพวกเนี้ย
ไม่บาง
ก็จะทำให้โอกาสที่กาวจะยึดแน่นเนี่ย
ครับ
ไม่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ง่าย
อ่าใช่ เพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะไปลงแว็กอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืมครับ
ทำให้เกิดพื้นผิวมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก่อนการติดตั้งจะต้องมีการทำความสะอาดตรงนั้นออกไปก่อนครับ
อืมครับผม
ก็เป็นทริคความรู้เล็กๆที่ให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับผม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีการแต่งแบบ2สไตล์ด้วยกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมคราวนี้สไตล์แรกเนี่ยเราเรียกเขาว่าอะไรที่เมื่อกี้อาจารย์แนะนำ
อ่า เมื่อสักครู่ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือเป็น Street Workout Fashion ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นแบบใช้ชิลๆชิคๆประจำวัน
อืม
ใช้งานง่ายๆรถจ่ายตลาดรถไปทำงานรถ
ครับ
ไปโรงเรียน
อะไร ไปโรงเรียนประมาณนั้นไปมหาวิทยาลัยต่างๆครับ
รถไปโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าน้องๆหนูๆก็ขี่ได้
ใช่ครับ
รุ่นนี้ความโดดเด่นของเขาก็คือการที่น้ำหนักไม่เยอะเกินไป
ใช่ฮะแล้วก็ ตัวเบาะก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากแล้วก็หน้ากว้างของเบาะเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเวลาขึ้นคล่อมขึ้นยืนหรือว่าขึ้นนั่งเนี่ย ขาจะไม่ได้กางมากก็เลยจะทำให้คล้ายๆ feel ของการยืนจะมีความรู้สึกว่ายืนสนิทติดพื้นง่ายกว่า
อ่า ครับ
ให้ความมั่นใจในการขับขี่มาก
อ่า
อ่า
ครับ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เองก็ขับได้
ได้
อ่า
ได้เพราะว่าขนาดส่วนสูงอยู่ที่152 152เนี่ยขาลงพื้นได้นี่คือความมั่นใจในการขับขี่ค่อนข้างมั่นคง
อ่า
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของส่วนสูงเลย
ครับ
สำหรับคันนี้
แล้ว ชุดแต่งอะครับอาจารย์จะมีออกมาเรื่อยๆอีกไหมครับ
ตัวนี้ถ้าถามถึง เรื่องของการพัฒนาการเนี่ย น่าจะยังพอมีเพียงแต่ว่า
อ่า
ถ้าออกมาไม่ทันรุ่นตัวนี้อาจจะเป็นรุ่นของตัว
ครับ
Coloring Change หรือการเปลี่ยนสีรุ่นหน้าหรืออะไรตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องขอดูทางทีม
อืม
Development อีกทีหนึ่งแต่ถ้านับถึงปัจจุบันณวันนี้
ครับ ครับ
เรามีเป็นของแต่งที่ตรงจากโรงงานเนี่ยสองสไตล์เท่านั้น
อันนี้เราก็ไปเข้าที่ศูนย์บริการที่ศูนย์เลยใช่ไหมครับที่ของแต่ง
ได้ครับ
หน้าร้าน yamaha สแควร์
อ่า
อ่า
ทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ครับ
ใช่เพียงแต่ว่า
ถูกไหม
อาจจะต้องมีการสั่งจองล่วงหน้ากันนิดนึงเพราะว่าบางร้านอาจจะไม่ได้สต็อกไว้หรือมีการที่เรียกว่าลูกค้าตกแต่งจนของหมดร้านร้านก็จะต้องมีการรอสั่งของ
อืม
เพราะรถขายดีอะเนาะ
สักระยะหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วถ้าจะต้องรอสั่งของกันเองหรืออะไรก็เปิดหน้าเพจ รับสั่งของจากตรงนั้น
ถ้าสั่งจากตรงนั้นเนี่ย น่าจะต้องเป็นเรื่องของการสั่งผ่านยังไงก็คือต้องผ่านร้าน dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเราดีกว่า
ผ่านร้าน dealer ดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรไปติดตั้งที่ศูนย์บริการดีกว่าครับ
ก็ จริงเพราะว่าให้ความมั่นใจได้มากกว่า
ครับ
ใช่
ที่นี่ก็รับเนี่ย
ใช่ครับ
ศูนย์ yamaha พรีเมียมศรีนครินทร์
ครับ
รับแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถมาซื้อของแต่งได้เห็นก็วางอยู่
ใช่เต็มเลยของแต่ง
สามารถเปิดจากของตรงนี้
เห็น ใช่ครับ
แล้วก็มาตกแต่งได้เลยทันที
ครับ
นะคะอาจารย์ได้อธิบายเรื่องของการตกแต่งไปแล้วบางคนบอก ฉันอยากจะติดสติ๊กเกอร์ฉันอยากอะไรเพิ่มก็อันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ความชอบ
ที่คุณจะไปดีไซน์ยังไงเพราะ
แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆอีกนิดนึง
ครับ
อย่างที่บอกคือเรามีหมวกกันน็อก
อืม
สีตรงกับตัวสีของตัวรถ
สีของรถ
ใช่
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันหมวกกันน็อกเราก็มีครบสี6สี
แล้วก็ใคร
ตรงตามตัวรถของเรา
อยากจะไปทำอะไรดีไซน์เพิ่มเติมก็แล้วแต่
อ่าใช่ครับ
แต่ทุกอย่างก็คือ match กับสีของรถอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เขามีมารองรับครบทุกสีของรถ
ครบครับ6สี
อาจารย์คะในขณะเดียวกันเนี่ย ถามจริงๆตอนนี้ของแต่งขายดีไหม
เท่าที่ได้ยินมาถือว่าดีมากนะครับกระแสตอบรับสูง
อืม ใช่
เนี่ยถึงได้บอกว่าเป็นเรื่องแปลกมากเลยว่าซื้อรถแล้วไม่จบ จะไปจบที่ของเล่น
อืม
แล้วรู้สึกว่าความต้องการ ของเล่นของ Yamaha Fazzio Hybrid รุ่นนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
มีมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ต้องบอกว่าเป็นทั้งรถที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
ครับ
และเป็นทอยไปในตัว
อืม
เป็นของเล่นสำหรับ ท่านเจ้าของท่านผู้ครอบครองหลายๆท่าน
แล้วก็เป็นความภูมิใจของเขาด้วย
ครับ
นะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องของการตกแต่งรถ Yamaha Fazzio Hybrid ให้กับคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสไตล์
อีกหนึ่งสไตล์ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน